สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำหอยทอดกันนะคะสไตล์บ้านๆค่ะรสชาติกลมกล่อมนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะมาติดตามชมกันค่ะว่ามีส่วนผสมและวิธีทำกันอย่างไรนะคะติดตามชมค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะเริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะแป้งข้าวโพดค่ะแป้งทอดกรอบหรือแป้งโกกิหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะหอยแมงภู่นะคะถั่วงอกค่ะน้ำมันพืชค่ะไข่ไก่ค่ะหอมซอยน้ำเย็นน้ำปูนใสนะคะพริกไทยป่นค่ะแล้วก็เกลือป่นนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเราก็มีอ่างผสมนะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาผสมแป้งก่อนนะคะสามตัวนี้เลยนะคะใส่ลงไปเลยนะคะเกลือป่นค่ะพริกไทยป่นนะคะน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านี่ต้องเย็นนะคะให้เย็นหน่อยนะคะแล้วคนก่อนนะคะคนให้เขาเข้ากับน้ำเย็นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสนะคะแล้วก็คนจนแป้งเขาละลายนะคะเดี๋ยวพอแป้งละลายแล้วเรามาใส่หอมซอยค่ะฉันก็จะคนไปจนกว่าแป้งจะละลายเข้ากันดีนะคะท่านผู้ชมคะแป้งก็ละลายเข้ากันดีแล้วเรามาใส่หอมซอยกันนะคะคนให้เข้ากันนะคะเวลาท่านผู้ชมจะตักหยอดนะคะท่านผู้ชมก็จะมาใส่แยกใส่หอยทีหลังนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูนะคะ อันนี้คือหอยนะคะ แต่ยังไม่ใส่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตอนทอดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ เราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็มีอุปกรณ์นะคะ คือตะหลิวสองอันนี้นะคะ เราต้องใช้สองอันนะคะ เพื่อที่จะแยกหรือเขี่ยเขาออกอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนเรามาใส่น้ำมันกันนะคะ น้ำมันนี่ก็ท่านผู้ชมก็กะเอานะคะ เอาแค่พอประมาณนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะทำเอ่อแผ่นใหญ่หรือแผ่นเล็กนะคะ หอยทอดนี่ปกติก็จะใช้น้ำมันเยอะเช่นกันนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาร้อนสักพักนะคะ เราก็กลับมาทอดหอยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันพืชนี่ท่านก็กะเอาพอประมาณนะคะ แต่น้ำมันทอดเอ่อทอดหอยหอยทอดเนี่ยจะใส่เยอะหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมหอยกับแป้งกันเลยนะคะ ถ้าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ นี่นะคะคือแป้งที่เราผสมไว้และนี่คือหอยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ อันนี้เราก็จะไว้ใส่ตอนระหว่างที่ทอดนะคะ ค่ะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็มาใส่หอยกันเลยนะคะ หอยทอดลงไปเลยนะคะ ที่เราผสมกับแป้งไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็เขี่ยออกให้เขาเป็นแผ่นนะคะ นี่นะคะ ถ้าท่านใส่ไม่หมดท่านก็แยกเอาไว้ทอดอีกครั้งนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ตีให้เขาแตกนะคะ ยีให้เขาแตกให้ทั่วนะคะ อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ทั่วแป้งนะคะ น้ำมันเราก็ให้เขาทั่วนะคะ ไปให้ทั่วๆค่ะ เพราะว่าหอยนี่เราต้องใช้น้ำมันเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กะให้เขาเข้าเข้าไปด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้กรอบๆนะคะ ให้น้ำมันเขาเข้าไปด้านล่างของแป้งนะคะ แป้งจะได้กรอบนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขากรอบ ด้านนึงกรอบแล้วเราก็มากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันนะคะ รอบๆนะคะ เขาแห้งหรือเขาระเหยน้อยไปท่านก็เติมนะคะ ค่ะดิฉันก็จะรอให้อีกด้านหนึ่งกรอบแล้วเราค่อยมากลับกันทีหลังค่ะ ท่านผู้ชมคะก็เหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็เหลืองแล้วเดี๋ยวเรามากลับกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ตะหลิวสองอันช่วยกันประคองนะคะ เราก็กลับกันนะคะ นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็แยกเขานะคะ นี่นะคะ ใช้ตะหลิวแยกอย่างนี้นะคะ แยกออกเป็นชิ้นๆนะคะ ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทานง่ายนะคะ สูตรนี้ก็จะกรอบนอกนะคะ นิ่มในนะคะ เพราะเราใส่น้ำปูนใสไปด้วยเพื่อให้แป้งกรอบเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าท่านไม่มีน้ำปูนใสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็ยังคงความอร่อยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวอีกด้านนึงเราก็จะทอดให้เขากรอบเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็กรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ถั่วงอกกันเลยนะคะ ฉันก็จะใส่ถั่วงอกไปครึ่งหนึ่งนะคะ ตามความต้องการของท่านผู้ชมนะคะ จะใส่มากใส่น้อยนะคะ ดิฉันจะขอแบ่งไว้แต่งจานสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ค่ะ ก็หอมซอยโรยไปหน่อยนะคะ แบ่งไว้แต่งจานบ้างนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ หอยทอดของเรานะคะ ฉันก็ตักเสิร์ฟเลยแล้วกันนะคะ ถั่วงอกของเรานะคะ ค่ะก็ขอโรยหอมหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามนะคะ ค่ะ แล้วก็ถั่วงอกดิบแต่งอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะเป็นซอสนะคะ ทานกับหอยทอดนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ ผสมกับเอ่อ ซอสพริกนะคะ ค่ะ น้ำ น้ำจิ้มไก่สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสพริกสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ หอยทอดนะคะ สไตล์บ้านๆง่ายๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ